เอ๋โอเคจ้ะ โอเค โอเค สวยแล้วสวยแล้ว โชว์หม่ำไป โชว์หม่ำไป อืม โปรด แน่นไหนก็แน่น ลองฟูเหรอ เอาฟูลูก ร้อนปะ คน โอเค เอา อ่าเอ๊ ตบมือเก่งมาก เวลาหิวอะน้องเก่งเก่ง อืม เอ๊ะเอ๊ะใช้อีกมือลูกใช้อีกมือ ใช้มือขวา ร้อนร้อนอะฟูอะฟู ไปไปเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือก่อน นี่ใช้มือนี้ข้างนี้ใช้ข้างนี้ถนัดกว่าอ่ะ อืมใช้ละใช้ละ โอเค อ่า อืม โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วตักไม้ตักไม้ตักไม้ค่ะตักไม้